เห็นแล้ว ยิงครับ
No! God, please, no!
เห็นหน้าครับ เรียบร้อย โหลดได้ใช่ไหมเพื่อนเออนี่ไงฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมหายค่อยกันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นแล้วก็เกมว่าท่านนั้นนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อจากไอสายวิจัยของ MBT จากประเทศจีนกันต่อกันเลยนะครับผมในวันนี้นะฮะมารถดู มาเราก็จะมาดูซิว่ารถถังที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับผมเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะมาลงรายละเอียด detail รถถังกันเลยนะครับผมก็รถที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อว่า ZTZ เก้าหก เอ นะครับผมก็จะเป็นรถถังสายวิจัย MBT ของประเทศจีนเป็นทะเลอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ นะครับผมระบบอาวุธของเจ้า ZTZ เก้าหก เอ เนี่ยจะอยู่ ระบบอาวุธของเจ้า ZTZ เก้าหก เอ เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นทางด้านของปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรหนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาก็จะเป็นทางด้านของปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมอาวุธหลักก็จะเป็นทางด้านของปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมกระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมดสี่สิบนัดนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ smoke grenade launcher เนี่ยให้อีกแปดลูกนะครับผมความเร็วในการหมุนเป้าของเจ้า ZTZ เก้าหก เอ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง องศาต่อวินาทีนะครับผมมุมกดจะอยู่ที่ลบห้านะครับผมมุมเงยสิบสอง องศานะฮะก็อยากจะรู้นะฮะว่าไอ้สไตล์รถถังของพี่จีนกับพี่รัสเซียเนี่ยก็อย่างที่รู้แหละว่าคือปืนเงยไม่ค่อยได้กดปืนไม่ค่อยลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปถามหาเรื่องของมุมกดกับมุมเงยเยอะ <laughs> มันทุเรศอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดเยอะพยายามหาที่แล้วกันเออพยายามแบบ ดูมุมนิดนึงอ่ะถ้าเกิดจะไปยิงเขาอ่ะเออพยายามอยู่ในที่มันเป็นระนาบเดียวกันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้สู้กันง่ายหน่อยถ้าเกิดไปอยู่บนเนินชันๆเนี่ยมันกดปืนไม่ลงไงมันต้องโผล่ไปทั้งคันเพื่อยิงเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับผมเออก็พยายามหามุมเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอัตราการ reload ของเจ้า ZTZ เก้าหก เอ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับผมเป็น autoloader ที่ค่อนข้างจะโหลดนานอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเรื่องความเร็วในการ reload เนี่ยมันคือค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนของเจ้ารถถังของจีนอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปซ่าเยอะแล้วกันพยายามแบบ เล่นรักษารักษาระยะหน่อยแล้วกันเออมันต้องแบบใช้เวลาในการ reload อ่ะคือมันไม่ใช่เหมือน autoloader ของประเทศอื่นๆอย่างพวกญี่ปุ่นมันก็อาจจะโหลดเร็วอยู่นะเอออย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันโหลดสี่วิใช่ไหมอย่างรัสเซียเนี่ยมันโหลดประมาณ หกจุดแปด ป่ะถึง หกจุดห้า นะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแต่ผมเคยเห็นอยู่ว่ามันโหลดไวกว่าของจีนอันนี้แน่นอนมันโหลดไวกว่าของจีนแน่ๆเกราะตัวถังด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผมเกราะป้อมด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมคือเรื่องของเกราะเนี่ยไอ้ทางด้านของเจ้า ZTZ เก้าหก เอ เนี่ยมันจะมีตัวแผ่นเกราะเสริม อี อาร์ เอ เนี่ยอยู่ตรงช่วงนี้นะครับผมเนี่ยช่วง เอ่อเพจหน้าตัวรถเนี่ยเออตรงช่วงเนี้ยมันก็จะมีแผ่นเกราะเสริมอยู่แล้วก็ตรงป้อมด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแผ่นเกราะเสริมเหมือนกันนะผมแผ่นเกราะเสริม อี อาร์ เอ นะฮะเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเออมันจะมีอยู่นิดนึงซึ่งไอตัวของ ไอตัวรถพรีเมียมอ่ะไอที่ผมเคยซื้อมามันก็คือสเปคเดียวกันกับกับไอเจ้านี่แหละแต่ที่ว่าไอเจ้านี่เนี่ยมันมีแผ่นเกราะเสริมเนี่ย อี อาร์ เอ ตรงส่วนป้อมไงแต่ตัวของเวอร์ชันพรีเมียมอ่ะมันไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องความสามารถในการกันกระสุนเนี่ยมันดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ที่ว่าเราอาจจะไม่ได้โดนยิงแค่เฉพาะตรงช่วงนี้ไงเออเวลาเขายิงจริงๆเนี่ยปืนเนี่ยโอ้โหไปก่อนเลยอย่างแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามระวังเรื่องของไอ้นี้ด้วยครับผม ระวังเรื่องของการโดนเขาสวนมาแล้วปืนแตกนะครับผมอันนี้ผมโดนประจำเลย <laughs> มาเราก็จะมาดูเรื่องของอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนกันบ้างนะครับผม กระสุนปืนของเจ้า แซด ที แซด เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะผมอย่างแรกที่ให้มานะฮะเป็นลูกกระสุนสต็อกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นทางด้านของลูก Heat เอฟ เอส นะครับผมลูก Heat เอฟ เอส เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด กิโลกรัมนะผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้า เมตรต่อวินาทีนะครับผมคือลูก Heat ของประเทศจีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสามารถในการเจาะเกราะเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สบายหายห่วงอ่ะมันไม่เหมือนกับพวกของอเมริกาหรือพวกกับของ เออซีรถถังพวก Leopard อ่ะเออ มันโหลด ก็เร็วก็จริงแต่ทีว่าลูก HEAT เนี่ยมันก็เล็กไงเพราะว่าปืนมันขนาดเล็กนะครับผมแล้วทำให้ไอความแรงของลูก HEAT เนี่ยมันเจาะน้อยลงมันเจาะประมาณสี่ร้อยมั่งลูก HEAT ของอเมริกากับของเออ Leopard อ่ะเออมันเจาะมาสี่ร้อยเองแต่ของจีนเนี่ยมันเจาะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการเจาะเกราะเนี่ยมันดีกว่าแน่นอนนะครับผมเออจากการที่ผมไปลองเล่นมานะผมว่ามันก็เล่นได้อยู่นะถ้าใครที่เป็นคนชอบสันทัดลูก HEAT เนี่ยผมว่าเล่นลูก HEAT ของประเทศจีนเนี่ยน่าจะสนุกนะคืออัตราการเจาะเกราะมันสูงไงมาลูกกระสุนชนิดต่อมานะผมก็เป็นทางด้านของลูก เอช อี นะผมลูก เอช อี เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยครับผมก็ถือว่าใช้ได้ไหมสำหรับลูก เอช อี ผมว่าใช้ได้นะคือผมเอาไปยิงรถถังมาบาเนี่ยยิงตายบ่อยเหมือนกันนะคือลูก เอช อี ของประเทศจีนเนี่ยเขาก็แรงอยู่เหมือนกันนะผมไม่แพ้ลูก HEAT เลยนะฮะคือความสามารถในการทำลายเนี่ยถ้าเกิดยิงเข้าเนี่ยมันสูงครับผมรถถังมาบาเนี่ยตุ้มเดียวแตกแน่นอน แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับผมก็ถือว่าช้าไหมก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างจะช้าแหละแต่ทีนี้ว่าผมไม่ได้เอาไปยิง เพื่อที่จะแบบดักหน้าเขาไงผมเอาลูกเข็มมายิงก่อนเพื่อให้แบบตัดเครื่องยนต์ตัดคนขับอันเนี้ยอะไรเงี้ยให้เขาแบบจอดอยู่เฉยๆอะแล้วผมก็ค่อยเอาลูก เอช อี เนี่ยย้ำเข้าไปนะครับผมเออทำให้เปอร์เซ็นต์ตายเนี่ยสูงขึ้นนะฮะ มันก็อยู่กับมุมมาแหละถ้าเกิดมุมที่ครับแบบเขาสวนมาไม่ได้เนี่ยเออผมก็เอาลูก เอช อี เนี่ยยัดเข้าไปแต่ถ้าเกิดเป็นมุมที่เขาพอจะสวนได้เนี่ยผมก็เอาลูกเข็มเนี่ยยัดให้แบบให้เขาหมดสภาพในการสู้รบไปก่อนอ่ะเออก็ประมาณนี้แหละสำหรับลูกกระสุนของลูก เอช อี นะฮะมาลูกกระสุนชนิดต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูกเข็มนะครับผมลูกเข็มเนี่ยก็คือลูกกระสุน เอ พี เอส ดี เอส เนี่ยมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรนะครับผมเหมือนของตัวเจ้า แซด ที แซด เก้าหก เอ Pro Type นะฮะ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับผมคือความเร็วของลูกกระสุนเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะผมแล้วก็น้ำหนักนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะขนาดก็ใหญ่นะครับผมทำให้อัตราการเจาะเกราะเนี่ยมันสูงนะฮะสูงถึง สี่ร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรเลยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม <laughs> คือ สิบจุดศูนย์ ที่เจาะ สี่ร้อยหกสิบหก นี่ถือว่าสบายๆนะสำหรับ เอ บี ที อ่ะโอ้โห <laughs> โอ้ชิวๆอ่ะเจาะขนาดเนี้ยโอ้โหเล่นไปยิงสบายๆแต่พอไปยิงรถถังรัสเซียโอ้โหเด้งบ่อยๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่แกรถถังรัสเซียเนี่ยมันได้รับการ buff อะไรมาหรือเปล่าเออผมยิงข้างป้อมแม่งดัน ricochet ที่ผมงงมากเลยพลทหารมีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะผมน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด ตันนะครับผมกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ แปดร้อย เอช พี นะครับผมความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคือเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยใครที่ ได้รถถังซีรีส์จีนมาเนี่ยมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับพวกรถถังรัสเซียนะผมคือมันจะไม่ได้แบบพุ่งปู๊ดเหมือนพวกรถถังนะเพิดหรือพวกอเมริพวกรถถังอเมริกานะฮะคือมันไม่พุ่งไวขนาดนั้นไงเออเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์ของ ไอ้ แซด ที แซด เก้าหก เอ เนี่ยมันมีแค่ แปดร้อย เอช พี นะผมคือความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะฮะมันก็คือค่อยๆไปในแบบของมันนะครับผมแต่ตอนที่ไม่ได้อัปเกรดเครื่องยนต์อันนี้มันจะออกช้าๆหน่อยแต่ผมคิดว่าพออัปเกรดเครื่องยนต์ไปสักอย่างสองอย่างเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มเร็วแล้วมันก็จะเริ่มเล่นง่ายนะฮะพูดไปยังไงก็คงไม่เห็นภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูส่วนของ gameplay นะครับผมดูซิว่าเจ้า แซด ที แซด เก้าหก เอ เนี่ยเป็นประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยดีกว่ารุ่นตัวก่อนหน้าหรือเปล่านะครับผมเอาละมาเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมไปไปลุยกันเลยเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาดูซิว่าเจ้า แซด ที แซด เก้าหก เอ เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับผมเอาละมาเราก็รีบไปหาที่เล่นกันเลยนะฮะ โอ้โห ด่านนี้ซะด้วย อ๋อใช่ผมลืมบอกไปนะฮะว่าเจ้า แซด ที แซด เก้าหก เอ เนี่ยกล้อง thermal เนี่ยมันเป็นกล้อง thermal Gen สามนะฮะคือภาพมันจะชัดแจ๋วเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง ในการมองศัตรูเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้านี่นะครับผมคือเนี่ยเห็นปะกล้อง thermal เนี่ยโคตรชัดอะเอ้ยยิงไปก่อนเลยครับเปิดไปโอ้โหไม่โดนนะฮะน่าเสียดาย แหมน่าเสียดายจริงยิงไม่โดนสักกัน เมื่อกี้ผมกดยิงช้าไปด้วยแหละ ping ผมมันเยอะไง ping ผมมันเกือบสามร้อยอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำให้เวลาเล่นเนี่ย ping ผมมันจะเยอะกว่าชาวบ้านผมต้องยิงก่อนเขาให้ได้อ่ะไม่งั้นเนี่ยผมก็ตายนะผม อ่ะเรายิงไปดู ไม่เข้าครับ ricochet ครับ ลองอีก ไม่โดนนะฮะผมเล็งแน่เล็งต่ำไปติดเนิน เอาละครับดูหน่อยนะว่าฝั่งนี้มีไหม ไม่เห็นนะ เอ้ยใช่ปะไม่ใช่ เอ่ออยู่ไหนเอ่ย นั่นครับนั่นนั่นเออ ยิงอัดไปครับแท็กคาครับ โอเคได้ assist มาอยู่นะฮะคราวนี้ผมยิงไปเอ้ยแต่ผมยิงอะไรไม่พังเลยนะได้เหมือนกันเหรอ <laughs> อ่ะแต่ก็ยังดีฮะได้อยู่ โอ้โห smoke เยอะ มองไม่เห็นนะฮะมีคันนึงที่ผมยิงไว้อะ นั่นไงนี่อัดไปครับ โอ้ไม่เข้าเหรอ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนี่ไง โอ้โห ยิงไม่โดนนะฮะยิงโดนแต่มันไม่เข้าอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ รอครับผมรอนะฮะ เราไม่ต้องรีบครับ เฮ้ยผมเห็นแล้ว นี่ไงตรงนี้คันหนึ่ง ยิงครับโอเคเรียบร้อยนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมีคนยิงมาแหละมีคนยิงมาแหละ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีคนมา บอกเพื่อนก่อน อ๋อยิงหน่อยได้ไหมทันปะ เออเรียบร้อย ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่นะฮะได้อยู่ อ่ะยิงแป๊บเออนี่ไง นี่ไงโดนไปสี่เจ็บปะล่ะ ก็เจ็บนะฮะเจ็บอยู่ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่นนะฮะค่อยๆเล่นครับ เอาเพื่อนเราโดนเก็บไปครับ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะ เพื่อนรอแป๊บนึง เฮ้ยก่อนตรงนี้เหรอ เห็นแล้ว ยิงครับ เรายิงแท็กขาครับ อ่ะตัดแท็กมาเออเรียบร้อย โอ้ โดนสวนมา เดี๋ยวมุมมุมเขาเห็นเหรอ มุมผมมันไม่เห็นไง โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ โดนเต็มๆเลย โอ้โห เอาแล้วครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่สองกันเลยนะครับผม ดูซิว่าเกมที่สองเนี่ยเจ้า ZTZ เก้าหก เอ เนี่ย จะสอยรถถังฝั่งข้าศึกได้สักกี่คันนะครับผม มา เรื่องประสิทธิภาพนี่ผมว่ามันก็โอ้โหสบายๆนะ คือเรื่อง ความสามารถในการโซโลกี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหานะ คือมันค่อนข้างจะเออโหดอยู่แล้วอะ แต่ที่ว่าไอ้จุดที่เป็นปัญหาเลยสำหรับผมนะ ก็คือเรื่องของความเร็วในการ reload เนี่ยแหละที่มันโหลดนานไง เออถ้ามันโหลดเร็วกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบสบายๆมากเลย แล้วก็ Plate ล่างเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะผมจุดอ่อนมันเยอะนะฮะทำให้เวลาเราโดนเขาสวนมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เปอร์เซ็นต์ตายสูงอะ อ่ะระวังนะฮะ ไม่รู้ว่า มีศัตรูแอบอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า โอ้โห ยิงกันหูดับตับไหมผมนี่ไม่เห็นใครสักคน นี่ไงเออได้อยู่ เอาละครับค่อยๆเล่นนะฮะค่อยๆเล่น ยิงครับ ไก่ปืนเสีย
No! God, please, no!
ไปได้ครับ เรียบร้อย อ่าได้มาสองคิวนะฮะได้มาสองคิว ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ดูดีนะฮะ อ่ะจะเล่นซ้อนคันนะครับ โอ้ยเขายิงผมมาเด้งอยู่นะ มันก็เด้งอยู่นะผม ยิงครับเออเพจล่าง โอเค อ๋อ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  ชิบหายนะครับไฟไหม้ครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเป็นเป้านิ่งนะฮะถอยถอยหลังตอนนี้เราต้องนิ่งก่อนครับต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะฮะ เพื่อนเอาเอาเชือกมาเรียบร้อย ปลดเชือกครับ เดี๋ยวเราถอยหลังไปซ่อมก่อนนะฮะ
A few moments later.
ซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อม สามสอง หนึ่งโอเคเรียบร้อยมาบรรจุกระสุนครับ มา เราสู้ต่อได้อยู่นะตอนนี้ เอาละครับดูนะว่ามีไหม โอ้โหควันเยอะนะฮะมองไม่เห็น เฮ้ย เดี๋ยวผมยิงติดโอ้โหผมยิงติดบ้านแล้วเนี่ย ยิงครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยอยู่ โอ้ยไก่ปืนเสียอีกแล้วไก่ปืนโอ้โหพังอย่างง่ายเลย อยู่ตรงนี้ เห็นอยู่ผมจำได้ผมจำตำแหน่งได้สั่ง artillery strike ลงไปครับ เดี๋ยวเราซ่อมก่อนนะฮะ อ่าซ่อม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  อ่าเพื่อเรายิงได้อยู่นะฮะคันที่ผมจะยิงอ่ะเออ มาซ่อมก่อน โอ้โหยิงนัดหนึ่งไกปืนแตกยิงนัดหนึ่งไกปืนแตกผมนี่เหลือจะเชื่อ <laughs> คืออย่างที่รู้นะฮะเขาไม่ยิงหรอกครับผมไอ้ตรงป้อมตรงแก้มอะไรเนี่ยเออเขายิงเนี่ยครับปืนเนี่ยแหละโอ้โหง่ายสุดแล้ว <laughs> แล้วโดนประจำด้วยไงประเด็น ต้องพึ่งตัวเองแล้วนะฮะตอนนี้เพื่อนเราน่าจะช่วยไม่ได้แล้ว โอ้โหเพื่อนเรา รอก่อนครับ รอก่อนนะฮะ ใจเย็นครับ ยิงครับโอเค ได้อยู่ สามโดดเร็ว เออนี่ไงโดนอยู่เครื่องยนต์พัง โอ้ย มาจุกกระสุนครับ แหมพยายามนี่ซะด้วยอุ้ย ไม่ไหวนะครับเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้มาเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะฮะเราก็ไปลุยกันเลยนะผมดูซิว่ามีใครให้เราสอยหรือเปล่า ครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป เหมือนเห็นคนวิ่งผ่านอยู่แวบๆ ยิงครับเออเรียบร้อย โอลิชิต ไม่เห็นเรา ไม่เห็นเราก็อัดไปเลยครับ โดดได้ใช่ไหมเพื่อนเออนี่ไง ได้อยู่ครับได้มาสองคิว อ่าดีนะว่าเรายิงพลโหลดเขาตายเหมือนกันที่ผมสวยเนี่ย ค่อยๆดันนะฮะค่อยๆดัน ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ในโซนจุด บี น่าจะเยอะอยู่ เอาละครับ ค่อยๆนะฮะดูซิว่ามี ใครให้เรายิงหรือเปล่า มีครับฝั่งซ้ายนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมระเบิด เออนี่ไงเอาไปอีกพันหนึ่งได้อยู่ครับโอ้โหยิงรัวๆ เอาละครับได้อยู่ครับได้อยู่ เราก็ต้องพยายามโอบล้อมนะฮะเพื่อทำให้เขาไม่ค่อยมีที่เล่นนะฮะ โอ้ย อีกครับ โหลดเดอร์ตาย แต่ปืนแดง เอาละขอสโมกนะฮะ โอ้ยโอ้โห ไม่ไหวครับผมหลายคันจัด เอาละครับผมจบกันไปแล้วฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า แซด ที แซด เก้าหก เอ นะผมเรื่องประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าดีเลยนะผมคือเรื่องของปืนกับกล้อง thermal เนี่ยโอเคนะผมเทพนะฮะปืนเจาะโหด ความแม่นยำสูงแล้วก็กล้อง thermal แบบเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ ไอ้กล้อง thermal เรื่องของปืนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้านี่นะความเร็วในการหมุนป้อมก็ดีนะผมกำลังเครื่องยนต์ในการออกตัวก็ถือว่าใช้ได้แต่ที่ว่าข้อเสียคือถอยหลังช้าแล้วก็จุดอ่อน Plate ล่างตัวรถเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยตายค่อนข้างจะง่ายนะฮะแล้วประเด็นคือ Plate ล่างมันก็ไม่หนาด้วยนะ Plate ล่างนี่ก็บางเหมือนกันนะครับผมบางมากๆด้วยนะฮะโดนเจ้า สอง เอส สามแปด ยิง Plate ล่างแบบตายได้แบบสบายๆอ่ะคือมันเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างจะใหญ่หลวงอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับเจ้าตัวของ แซด ที แซด เก้าหก เอ นะฮะประเทศจีนน่าจะเป็นถึง top rate เลยอ่ะมันก็ใหญ่เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องของเกราะเยอะแล้วกันนะผมหวังแค่ว่าคือเรายิงเขาได้เป็นพอนะฮะคือกล้อง thermal มันเห็นแบบชัดเจนไงคือหาเป้าศัตรูเนี่ยค่อนข้างจะง่ายแล้วก็อัตราการเจาะเกราะที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรายิงได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมอาจจะแบบเล็งนิดเดียวแล้วก็ยิงได้เลยเพราะว่าอัตราการเจาะเกราะมันสูงอยู่แล้วอ่ะก็ไปคาดหวังตรงเรื่องสองอย่างนี้ดีกว่านะผม ก็เกมนี้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะว่าเราจะให้รถถังทุกคันมาเทพก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมคือรถถังแต่ละประเทศมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะฮะ เออก็แน่นอนครับผมรถถังจีนก็เหมือนกันก็คือ Plate ล่างใหญ่ <laughs> Plate ล่างใหญ่ <laughs> ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ Plate ล่างใหญ่ แค่ <laughs> นั้นแหละครับผมเอาละครับผมวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้พบกับคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ